ตามนโยบายของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ทำการสืบสวนหาข่าวการกระทำความผิดเกี่ยวกับการสวมทะเบียนรถยนต์เพื่อใช้ในการก่ออาชญากรรม ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยพลตำรวจโทธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีจิรสารแก้วแสงเอกพลตำรวจตรีนิธินันท์เพชรบรมพลตำรวจตรีนิธิธรจิตกานนท์พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์จึงให้ความสำคัญกับการติดตามสืบสวนแก๊งสวมแผ่นป้ายทะเบียนเพื่อใช้ในการกระทำความผิดได้สั่งการให้ศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์กองบัญชาการตำรวจนครบาล นำโดยพันตำรวจเอกปัญญากุลไทย ผู้กำกับการนำเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสืบสวนการกระทำความผิดดังกล่าวเพื่อป้องกันอาชญากรรมที่อาจเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ได้สืบสวนทราบว่ามีผู้ใช้เอกสารปลอมสวมกับรถยนต์ที่ได้มาจากการกระทำความผิด อยู่ในพื้นที่ตำบลบางขะแยงอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีจึงได้นำหมายค้นศาลจังหวัดปทุมธานีเข้าตรวจค้นโดยมีนายธงชัยเป็นผู้นำตรวจค้นพบรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่น CRV สีขาวจำนวน2คันติดแผ่นป้ายทะเบียน3363กรุงเทพเหมือนกันทั้ง2คันโดยคันที่จอดในบ้านได้เอาป้ายทะเบียนนเนนถถุง9096กรุงเทพติดอำพรางไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นที่ผ่านไปมาทราบว่ามีรถยี่ห้อรุ่นสีและทะเบียนเดียวกันอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวจำนวน2คันจึงได้ตรวจยึดนำส่งสภ.เมืองปทุมธานีดำเนินคดีข้อหาปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุด ศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ได้จับกุมนายเอนามสมมุติอายุ 36 ปีพร้อมด้วยรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นโคโรล่าติดแผ่นป้ายทะเบียน 1กก 7649 กรุงเทพ ที่มีผู้เสียหายได้แจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สน.ตลิ่งชันเมื่อปีพ.ศ. 2555 นำส่งสภ.ไทรน้อยดำเนินคดีข้อหาปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ยังได้ขยายผลจับกุมรถยนต์ที่ใช้เอกสารปลอมอีกจำนวน3คัน จึงฝากประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในการใช้แผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ จะต้องใช้แผ่นป้ายทะเบียนที่ออกมาจากกรมการขนส่งทางบกเท่านั้น หากพบการใช้ป้ายทะเบียนรถยนต์ปลอม รวมถึงแผ่นป้ายแสดงการเสียภาษีปลอม มีความผิดตามกฎหมายอาญาเข้าข่ายความผิดฐานใช้เอกสารราชการปลอม มีโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปี และปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท ตีสมเด็จรายงาน